โอเคครับรุ่นนี้ จะเป็นขุนแผน เจ็ดนางพรายนะครับ ของหลวงพ่อที่เป็นคนสร้างก็คือ หลวงพ่อโชคชัยวัดเชตวนาราม วงเล็บน้ำดิบนะครับกำแพงเพชร องค์ที่โชว์อยู่นี้เป็นเนื้อดินเผาชากังราวสร้างจำนวนร้อยองค์ อันนี้เป็นหมายเลขห้านะครับองค์นี้เป็นหมายเลขห้า ด้านหลังก็จะเป็น แม่นางพรายทั้งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูนะครับนี่เป็น แม่นางพรายทั้งเจ็ดก็จะเหมือนในรูปเลยนะครับนะครับ แผนนางพรายจะอยู่ที่เกาะ ผมจำได้แค่องค์เดียวคือองค์โอ้จำได้สององค์องค์นี้คือเหมยฟ้า องค์ที่ใส่ผ้าสบายสีเหลืองนี่เป็นแม่กาหลง ส่วนองค์อื่นก็ยังจำไม่ได้ เป็น พระเครื่องที่กำลังมาแรงในในตอนนี้เลยนะครับ พระอาจารย์ท่านก็สร้างมาหลายรุ่นนะครับ ถ้าคุณไป search ในกลุ่ม หรือในใน ใน เฟซบุ๊ก ในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเช่าหาบูชา เมื่อก่อนน่าจะเป็นพระหลักร้อยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาหลายร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่รุ่นอีกนะครับ เป็นพระที่ติดตามทดสอบได้นะครับ